อะจากสาวจ๊ะนงผณีคุณผู้ชมมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะมีศิลปินบ้านเราเนี่ยโกอินเตอร์นะ
ค่ะ
เดินทางไปทัวร์ยุโรปไม่เว้นแต่ละวันก่อนหน้านี้ลำไยไหทองคำใช่ไหม
ค่ะ
ล่าสุดนี้เลยค่ะ พี่ปีเตอร์ คอปไดเรนดัลเองก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปมาเหมือนกันนะคะ
โอ้ เนาะ
กลับมาถึง สอง อาทิตย์และบันเทิงไทยรัฐเจอตัวก็เลยต้องคว้าพี่ปีเตอร์มาเมาส์มอยกันหน่อย เจ้าตัวเปิดใจนะคะว่าจริงๆทริปนี้เนี่ยมีศิลปินไปด้วยกัน สาม คน คือนอกจากพี่ปีเตอร์แล้วก็มีพี่อีทวงฟลายรวมไปถึงพี่แคทริยาอิงลิช
อา
โดยนอกจากจะเป็นนักร้องแล้วรู้ไหมจ้าว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยเขายังรับหน้าที่เป็นคนขับรถคนขับเรือด้วยเออ
อื ม โอ้โฮ ครบเครื่อง
คืออย่างนี้ เขาไปเช่าบ้านอยู่กันแล้วมันก็เลยต้องข้ามเรือขับรถขับ
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
รถแล้วก็ขับเรือเพราะอยู่บนเกาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พาทีมงานเนี่ยไปในที่ต่างๆ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้พี่ปีเตอร์เนี่ยต้องมาขับรถขับเรือเพราะอะไร เพราะเป็นคนเดียวที่มีใบขับขี่ในยุโรปจ้า
เออ
พี่ปีเตอร์เล่าให้เราฟังนะคะว่าจริงๆคลิปนี้เนี่ยได้เล่นคอนเสิร์ตที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีที่เดียวกับที่น้องลำไยไปโชว์ตัว แล้วก็มีปัญหาเรื่องเครื่องเครื่องบิน delay จำได้ใช่ไหม
อืม ๆ ๆ
จนแฟนคลับรอเกือบสามชั่วโมงนี่แหละ
ค่ะ
ที่ปีเตอร์บอกว่าเอาจริงๆนะเห็นใจลำไยอยู่ แต่ว่าน้องเองก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมากแบบ The show must go on
อืม
แต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมขาดราม่าที่เกิดขึ้นพี่ปีเตอร์มองว่าปัญหาเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่การจัดงาน แล้วก็การดีลงานกับโบรกเกอร์และเจ้าภาพคนจัดงาน คือถ้าพวกเขาพูดคุยกันชัดเจน ปัญหาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นลองไปฟังเสียงค่ะ
ค่ะ
อยู่แฟรงก์เฟิร์ตครับลำไยก็เล่นอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยได้ข่าวอะไรเงี้ยไม่ได้เจอกันแต่ว่าได้ข่าวว่าเขาก็เล่นแฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกันวันเดียวกันเอาจริงๆมันก็ มันก็มันก็มันก็พูดยากอะเพราะว่า the show must go on อะแต่บางอย่างเนี่ยมันก็สุดวิสัยจริงๆแต่การที่จะหลีกเลี่ยงให้ได้ดีที่สุดเราต้องวางแผนให้ดีเจ้าภาพถ้ามันหลายเจ้าภาพอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่า coordinate กันสักทุกอย่างจริงๆก็เป็นหน้าที่ของโบรกเกอร์ไปอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องแก้ไขทุกขั้นตอนนั่นแหละแต่ว่าทางที่มันจะเลี่ยงได้ดีที่สุดก็คือวางแผนล่วงหน้าครับ
นี่ไงสุดยอดไปเลยขับรถขับเรือขับรา
เอ๊ย
ดีนะไม่ขับเครื่องบินไปด้วยเออ
เออ